ลงฮอดพุ้น
อิ้ว พี่น้อง เห็นบ่ เฮาบอกแล้วว่าเฮาน่ะแล้วโลด คันมันบ่บานน่ะแม่เอ้ย โอ้ย แม่นหยังอันนี้นะ เอา เอาแม่ มันคือเหี่ยวแม่
สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้อง
ต่อเลยเฮ้ย เอาต่อไปเลย
บ่มีมาหาเห็ด
โอ้ย
ตอนนี้เห็นแล้ว
<laughs>
อันที่ขาวหุ่งอยู่นะคือเห็ดปวกพี่น้อง เห็นบ่ เชื่อบ่ บ่อยากเชื่อสายตาเลยพุ้น ปวกโพดโพ
เอา
มาเด้อ ข่อยเอาก่อนนะได้นี่
นี่แม่เราเก็บอันดอกจูม ใช่แหละ ดอกจูมของเราเนาะ นี่น้อยๆ หนูพี่น้อง
น้อยๆ
เฮาหานะ เฮาบ่เห็นดอก บ่เห็น เฮาบอกเลยว่าเฮาบ่เห็นมื้อนี้นะ คันไปเจอแบบนี้นะ เฮาก็เลยย่างมาในนี่ แนมมาเพราะว่า เห็นบักหลายหนึ่ง
พี่น้อง ก่อนสิเก็บก็ขอเก็บบรรยากาศก่อน
เซลฟี่
ตอนนี้เอิ้นแม่อ้วนมาเก็บนำพุ้น
มาเด้อพี่น้องเอ้ย มา
อันลาวบ่ได้ถ่ายแล้วก็สิได้หลายกว่าเฮาอีกดอก กว่าเฮาสิถ่ายได้นะ แล้วเก็บไปเต็มกระตา ดีแต่พ้อหมู่ใหญ่พี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
เบิ่งแน่
กดแชร์พี่น้อง กดแชร์เดี๋ยวนี้โลด
อันนี้คือเห็ดปวกนะ เห็ดปวก
พู้น ทางพู้นมัน ทางพู้นมันนุ่มได้ พู้ พู้
แม่นบ่แม่
แม่น พู้ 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 ได้ พู้ พู้
โอ้ย มื้อวานนี่พอดีเนาะแม่เนาะ
ใครก็บ่มาเอา
อันคลิปนี้มึงถ่ายแล้วยัง
ต่อไปโลด
มันเฒ่าก็เอามาเห็ดสมเอา มันทันเจ้าคือบ่ลงมาเมื่อวานนี้
โอ้ย เฮาสิฮู้หยัง
โชคดี มื้อนี้เฮาก็ลงมาก็บ่ทันได้ไปไกล มาบัดพ้อแม่อ้วนเพิ่นเก็บ อยู่พุ้นน่ะมีแต่ดอกจูมแม่ พุ้น
มีแต่ดอกจูม
นี่หัวโพนน่ะดอกจูม อ้วน
กูบ่จักบ่อนสิเก็บเลยเฮ้ย เดี๋ยวนี้มันหลายโพด
นี่นี่นี่พี่น้องสิซูมเบิ่งให้ใกล้ๆนี่ ไอ้ถ้าพุ้นน่ะมันดอกจูม
มาเด้อ มาเด้อ เอาแต่ถ่าย
เออ ก็
เอาเบิดเลยได้นี่
บ่ได้นัดกันเด้กับอันลาวอ่ะ พอดีมาพ้อแล้วอยู่ในนี่ พอดีเห็นแล้วเก็บดอกจูมมันอยู่ ก็เลยเห็นแล้วก็เลยเอิ้นแล้วเก็บ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาญาติกันเด้อ
ปากเด้อเอี้ยง
หมุดจอพี่น้อง หมุดจอ
ห้ามปาก
พิงโท หมู่แรกแหกหมานของปีพี่น้องเอ้ย
อันนี้คือเห็ดปวกนะพี่น้องเอ้ย
ทางใน
อ้าย ดอกใหญ่โพดโพ
กระต่าเฮาน้อยโพดเลยเฮ้ย
บ่เป็นหยังดอก
เอามาพี่กระต่านะ มาตั้งพี่
ปาดโธ่ อันดอกบานนี่มันดีอย่างหนึ่งคือเก็บง่าย บ่คือดอกจูมเด้
แม่น
ดึงเอา ดึงเอา แล้วมันเห็นง่ายพร้อม เออ ก็เดี๋ยวจะเลาะขึ้นมาทางนี้
บ่ เฮาก็ขึ้นมานะ ลูกสะอันนี้
สุข่อยก็เห็นเขาว่าไปเก็บได้ก็เลยมา มาส่องเบิ่ง
กดแชร์พี่น้อง กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องจ๋า
กดแชร์อย่างเดียว
อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่ในรอบปีที่แบบบ่มีเห็นหมู่ใหญ่ปานนี้เนาะ เบิ่งในเครื่องกระต่าเรียบร้อยแล้วมันก็เก็บ กว่าดอกบานเนี่ยมันสิเก็บแล้วมันเต็มไวเด้ บ่คือดอกจูม
บานกว่าแล้วมันยังงาม
เออ แต่ว่าคันมื้ออื่นนี่คือสิบ่ค่อยเป็นตาเก็บเท่าไหร่เนาะ
โอ้ย เธอหมุนเข้าไปผม
บ่ เมื่อวานนี่พอดีกั้งกรุ๊บนี่เนาะ
แม่น
ป๊าดโธ่ ข่อยแนมไปทางหัวโพนน่ะกำลังกั้งกรุ๊บทางนั้นน่ะ บ่ฮู้มันเป็นหมู่เดียวหรือสองหมู่
ระวังมันเต็มกระตาก่อนแม่ไปเอาเด้อบ่จ้า
เฮาสองคนนี่อันเสียเปรียบแล้วลง แล้วผู้เดียวแล้วน่ะกระต่ายใหญ่กว่าเฮาอีก คุณพี่น้อง
ป๊าด ตะลืมสังเกตกระต่ายแม่บักใหญ่หนึ่ง
พุ่น อันทางลาวน่ะก็บ่ได้น้อยๆเด้ มันลามลงไปฮอดพุ่น มันผัดออกในแดนในอุ้มน่ะนะ ถ้าแม่นดอกจูมก็คือสิบ่เห็นนะ มันมืด
เห็นคือเก่าของสิเข้ามาอยู่ <laughs> มื้อนี้นะ
ป๊าดโธ่ โพดโพพี่น้อง
เฮ้ย มึงเก็บมาเบิดอยู่อันเห็ด เห็ด
เออ ซับๆ ไปแล้ว
เออ <laughs> เอาแนมมาบ่ได้จังหวะขาวจักจาน
แต่ว่าอัน เออ แนมเข้ามาแล้วเห็นขาวโลด แต่ว่าบ่ทันได้เก็บซั่นดอก เธอเอิ้นเรามาเก็บนำก่อน
ผู้บ่เห็นได้เข้ากระตาก่อน
เห็นแล้วแต่ค่าแต่ดอกจูมมันอยู่ มื้ออื่นจะมาหาแม่ตรงนั้น มันบ่เห็นดอก มันทั้งกระพ่นดิน
กดแชร์ กดแชร์เดี๋ยวนี้ กดแชร์เดี๋ยวนี้
เฮาบ่จำเป็นต้องขุดเด้อพี่น้อง ดอกอันดอกบานนี่เฮาดึงเอา ดึงเอาเนาะ บ่แม่นดอกจูมให้มันอยู่ใน
ฉันบอกแล้วว่าฉันสิมันระเบิดป่า ฉันสิมันระเบิดป่า
มึงเห็นไหมเอี้ยง มึงเห็นบ่เห็ดนั่น
ไปนำตลอดเนาะเอี้ยง
โอ้ย เอาจนมาหอดป่าแล้วมันบินมาไหมเอ้ย อันนี้นะ
อุ้ย เต็มกระตาเด้อนี่
เฮ้ย
เก็บยังบ่ทันได้ครึ่งซ้ำ
ค้อนมานั่ง
เฮ้ย เจ้าหน้าที่ล่ะตอนนั้น
นั่งเก็บเอาแบบสบายสบายก่อน
ดอกใหญ่พี่น้องจ๋า อุ้ย คันเต็มกระตาเก็บกองไว้เด้อ
บ่กอง เฮ้ย มันบ่เกิด
มันบ่เกิดได้ในนี่นะ
อย่ากอง อย่ากอง มันหากะมาออกนี่ได้นี่ ที่แล้วนี่มันบ่ได้ออกได้
โอ้ย นี่ดอกงาม
โอ้ย ของเอากระตาเนาะ ถูกเนาะ
คิดว่ามันสิบ่พอปานนี้ดอกแม่เอ้ย
โพดโพหมู่ใหญ่เนาะ หมู่เดียวก็ได้เป็นหาบคือเขาว่าเนาะ ได้ยินแต่เขาว่าเก็บหมู่เดียวก็ได้เป็นหาบสองหาบ หังก็ไม่เห็น
เฮาก็สิหาบคือกันนั่นแหละ
อันนี้ก็สิได้เป็นหาบได้พี่น้อง เก็บบ่ทันได้ครึ่งเต็มกระตาแล้ว
หาบผักบ่แพ้ข่อยดอก
บ่ได้เต็มกระตาเรียบร้อยแล้ว อย่าปากเอียง อย่าปาก
เอ้ย ละแม่ เอากระต่าย
เอียง มึงฮู้จักมือที่สามอยู่บ่เอียง มึงอย่าปากเอียง
โอ้ คนมาเก็บเมื่อวานนี่พอดี
เป็นอะไรตอนเช้าขึ้นจอบแม่อยู่
ก็เฮายังบ่ได้ขึ้นเลยมื้อนี้
โอ้ย ทางพุ่น
มี ก็สิเบาไปนำอยู่ดอก
โดย
ขออนุญาตพี่น้อง ตอนนี้เล่นคือกระดอกใหญ่
คุณเด้อ กะเล่งน่ะ น่ะ มีแต่จุ่มน่ะ
เข้าไปเก็บมันรถแม่
เล่งเนี่ยลูก
ปลาตัวผู้มันออกหอดผู้ใดผู้ลามจนหอดผู้
ปลาหัวโพนแห่งหลายแม่
เอ้า
เมื่อเอากระต่าย
โอ้ย หัวโพนน่ะมีแต่จุ่มแม่เต็มอยู่ คุณพี่น้องมันหอดพังพุ่นเด้ สังเกตเบิ่ง
เมื่อเอากระต่ายอีก เถื่อมาบ่เบิดดอก
เดี๋ยวโทรเอากระต่ายก่อนเฮ้ย ละเงิดกับมึงเด้ บ่ได้เมื่อยหาเห็ดซะเมื่อยเก็บว่าซั่น เออ เอาทางข้างโทรเลยเฮ้ย โอ้ย นั่งเฝ้าซะก่อนดอก หมุดจอมาเก็บแทนเนี่ยพี่น้อง ผ่ากระต่ายก่อน
อันที่เห็นนั่นคือเห็ดปวก โพดโพว่าเห็ดปวก โอ้ ตอนนี้บ่ได้ย้านไผมาญาติเก็บแล้ว
เออ เพราะว่าเต็มตา
เมื่อยเก็บเนาะ มันหลายโพดโพนะ
เพราะว่าเต็มตาแล้วนะ
ขนาดเฮาเห็นตอนแรกแนมเข้ามาขาวจักจานนี่เอิ้นแม่อ้วนเลย บอกมาเก็บพี่
เฮ้ย จังหวะนอนทางใต้บ่ได้ไปเก็บกับอีเอียงนะ จังหวะเต็มอยู่ประจักษ์นะ
ดอกจูมนะอยู่พุ่นพี่น้องจ๋า เห็นอยู่บ่ ในหัวโพนน่ะ อันใบไม้ปกน่ะแม่นเบิด อันนั้นน่ะแม่นเบิด อันขาวๆน่ะแม่นเบิด
มึงอย่าสุเก็บกระซ่างนี่
ตอนนี้บ่เก็บแล้วพอแล้ว
เอ้า
พูน อันข้างๆนี่ก็แม่น แม่อ้วนแล้วบ่สนใจเลย
หลายเนาะ จักสิเห็น
หลาย
เอาโลดเด้อ
เราก็บอกว่าขี้คร้านเก็บคือกัน โพดโพเห็ดปวกโพดโพ
มันมาเกิดมันกระโดดจะไม่มีเนาะ
แต่ว่าหม่องมันงามกับดอกใหญ่เด้อพี่น้องพุ่น กำลังจูมก็มี ถ่าเก็บดอกจูมมัน
ถ่ากระต่าก่อนพี่น้อง ถ่ากระต่าก่อน สิออกไปเบิ่งพุ่น เขาสิเก็บกองไว้ผัดขะลำมันบ่ออกได้ พี่สิมานะ
ทางนี้ก็บ่ทันได้เก็บเบิดพี่น้องพู้น
เขาจากจาน มันย่างมาบ่เนาะ หรือขี่รถเนาะ
เดี๋ยวเขาแตกโมงมา
นี่เป็นจังไดบาดนี้ได้ขู่มาเลยฮะ
เขาบ่ได้เอามีดจิ้มเด้
จื่อบ่บาดนี้
ตาใหญ่บ่
ทั้งคุทั้งกระต่าแม่ สงสัยสิได้สามหาบเลยอยู่นี่ ตอนนี้ได้หาบหนึ่งแล้ว พูน พูน ฮอดหัวโพน มีแต่ดอกจูมพูน ทางเข้าไปรถป่า เอาถ่ายเลยแม่ ได้สองคลิปได้ในหมู่เดียว สามคลิปนั่น ป้าด ทุกอ้วนนี่เราดอกจูมกูจะเข้าด้านนี้เด้
ใช่
นี่
เอาเสียมนั่น เอาเสียมนั่นนี่
ตรงนี้เข้าไปฮอด
มันเกิดบ่
กูจะเข้าไป จนปวดขาเก็บนะ จนนั่งขัดสมาธิเก็บ เอา เต็มแล้วสองกระตา
หมุนก็เด้อบัดนี้พี่น้อง หมุนก็เด้อ เอาก็
อย่ามาหลัดกู
เอา มึงสิหมุนเข้ามายังนี่
กูจะไปเก็บดอกจูม
พูน เก็บอยู่พูน
กูไม่สนใจ กูไม่เอาดอกบาน กูไม่กิน
กดแชร์นะแม่
ตอนนี้ไม่ได้สนใจดอกบานแล้วพี่น้องจ๋า หมุนหาดอกจูมอย่างเดียว อันป่าหกป่าน้ำไปได้บ่หวั่น นี่อะดอกจูมนะ นี่นี่นี่พี่น้องจ๋า
เฮ้ย ตอนมึงเข้ามานะ เข้ามาง่ายอยู่
อย่าบอกแล้วพอตอนออกออกบ่ได้ นี่ดอกจูมมันน่ะ บ่ได้เก็บดอก เขี่ยซื่อ นี่พี่น้อง อันนี้คือเห็ดปวกนะจ๊ะ เห็ดปวก
แม่อยู่ทางห้วยนะ เจ้ายังบ่ทันหลอกบ่แม่
อันนี้บ่ได้เก็บมาเสียบไว้เด้อพี่น้อง หลายโพดโพ โพน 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 โพน
ผู้ใดสิไปเก็บเสียบไว้ว่ามึงก็สร้างว่าเนาะ
ดอกจูมมันน่ะพูน อันนี้ของแท้ของจริง
แม่อิงแอบ
กดแชร์จ้า กดแชร์ พูน อุ้ยแม่ พี่แม่ หมุนมาเก็บเลยแม่
แม่ก็เก็บเอาไว้คือกันทางนั้นก็ได้
นี่ก็มีคือกันนี่นะ
สะออนดอกจูมมันนี่พี่น้อง
ถ้าแม่นเห็นแต่ว่านยังสิงามเนาะ อันนี้จนมันเป็นดอกบาน ถ้าแม่นฝนตกเมื่อคืนนี่เน่าหมด
คาดการณ์ว่าเห็ดปวกหมู่นี่สิได้อยู่
เอาก็
ประมาณเกือบสามหาบ
เออ
อันนี้เต็ม สิออกได้บ่พี่น้อง หมุนเข้ามาเบิ่งแน่ อันนี้คือพุ่มหนามด้วยนี่
ถ้าที่ออกมันยันออกยากอยู่
เออ เพราะตอนนี้เห็ดพอหมุนเข้าหมุนเข้า
มาตอนออกแล้วเห็ดหมดบ่
เคยหลากก็มาเก็บซอยพี่น้องจ๋า
สบายดีพี่น้อง
บ่หวาดบ่ไหว ต้องเรียกกำลังเสริมเหรอเว้ย
มันหลายเกินพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ย่านผู้ใดมาญาติเก็บเลยเด้ เมื่อยเก็บแล้ว
พอแล้ว
ญาติกันก็บ่ได้ เพราะว่ามันคาน้ำ
โอ้ย อีเอี้ยงมาดู
คุณแม่อ้วนอยู่พุ่น ตอนนี้
เก็บสี่คน ซับไปแล้วพี่น้อง อีเอี้ยงซับไปแล้ว
มาแต่ที่ออกจะสิออกไม่ได้บาดนี้
มันสิเป็นตูม
เอาเบิด คือสิมันออกซ้อนๆ เนาะ
แบบว่า ออกโตะจุ่มนี้ออกก่อนจุ่มนี้
ถ่ายแล้วก็เก็บนมแม่ทางหน้าเจ้านะ
มันสิล้างได้อยู่บ่
กูเมื่อยทำมันเด้ มันเมื่อยมันว่ะ มึงไปเลาะหาบ่เห็นเห็ดน่ะ มึงน่าสิเมื่อยกว่านี้
อ๋อ
โอ้ย
เก็บเห็ดหลายแล้วก็เมื่อย
โอ้ย ไคอย่างที่น้อยตอนเก็บนี่
ตอนล้างบ่
ตอนล้าง ตอนล้างพูน ตอนเก็บนี่ยังไค
ดึงเอา
อันนี้เฮาบ่ได้จิ้มบ่ได้ขุด
ปูนอวยแป้งผู้เฮ้ย
ดึงเอาบ่ เอาให้มันฮอดขี้ดิน ดึงเอาวางกลาง วางกลาง
แบบว่ามันขาดเลยเนาะแม่
แม่
เฮาบ่ต้องขูดเด้
มันจังบ่ได้ขูด
แต่ว่ามันบ่คือดอกจูม ดอกจูมมันนะ มันพ่นดินนะ มันล้างยากกิน อันนี้มันบ่ได้มีขี้ดินเด้
อันนี้มันจะเหี่ยวแดดพี่น้องเอ้ย เห็ดนะ แต่มันฝนตก
ดอนห่างโต่งนี่จังว่าเจ้าเผือกอยู่บ่จักแม่
จังว่า
ฮะ
บ่ทันได้ไป
โอ้ย เฮาสิได้มือเอากระต่ายอีกแหละ
โอ้ย พอแล้วนะ
เอา
แล้วก็ข้อ
เหนื่อย
กกข้อใช่ไหม
แล้วเนี่ยมันก็ข้อใหญ่แล้ว เคยขึ้นมาเอานี่นะ
โอ้ย พี่น้อง ปวดขาแล้ว
พอแล้วก็
มันหลอกมาแล้ว คัน เว้ย คันมันบ่บานน่ะ มันบ่เห็นหน่อยเอ้ย
อันนี้แนมเข้ามาขาวจักจาน
ใครเป็นคนเห็นนี่พี่น้อง
ยุงหีบ ก็เลยรีบเอิ้นแม่อ้วนเลย ทั้งๆ ที่บ่ทันได้เก็บจักดอก
แม่นแม่เฒ่าเพิ่นหาอยู่
เพราะว่ามันนี่
เราเก็บอยู่นะฮะ
เก็บเห็ดดอกจูมอยู่นี่เทิงนี่
แต่ตอนนั้นมันยังบ่หลายปานใดบ่
ตอนนั้นน่ะมันจูมมันก็พ่นดิน ก็เลยเห็นเราเก็บ พอย่างมานี่ก็เลยเห็นขาวจักจานเลยเอิ้นเรา
อันนี้เป็นดอกแล้วอันนี้
แต่ว่าดอกบานล้างบ่ได้ยากเลยพี่น้อง มันบ่ได้มีขี้ดินเลย บ่คืออันดอกจูมแน่นี่
กำลังพ่นดิน
เห็ดหมู่นี่นะสะอาดดี เห็ดหมู่นี่นะ
เอาขึ้น เอาขึ้นลูก
เด็ดๆ ดึงๆ
จูมมันก็ใหญ่
เมื่อยเก็บแล้วแม่
เปิดเถิดเทิงแล้วพี่น้องจ๋า
อ้าว ปัดถอยออกไปเลย เฮาอุตส่าห์ทางให้เก็บ
แล้วไปเซาเมื่อยแล้วว่ะ
<laughs>
พี่น้องเก็บเห็ดปวกแล้วไปนั่งเซาเมื่อยก่อน ปกตินะแบบว่าย่านเขามาเก็บนำนะ
ปกติบืนใส่ บืนใส่
เออ
อันนี้ยอม
แต่เจ้าแล้วเก็บเห็ดปวก
แล้วเมื่อยแล้วออกไปเฝ้าเซาเมื่อยแล้วว่ะ
ตีนก็
อ้วนแปลหมวก เออ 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 นี่นะ
โอ๊ย
หมวกนี่
อะไรเฮากายเห็ดเข้าไปเห็นยังวะ นี่นี่
ไว้หมวกนะ
เนาะ
โอ้ย เลี้ยวเข้ามาเนาะ ขาวจูมอยู่ว่าเห็ดขี้เบื่อพู้นแหละ
จูม
ไม่ใช่กระดอก
บอกให้เอาหมวกมาให้
หมวกกูอยู่พู้นน่ะ
นั่นแล้ว โยนมาให้
มึงจะเอาไปเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
มานั่ง
โอ้ย
จะอ่อนตอนนั้น
เป็นบ้าบ่สิมานั่งหมวก
เต็มอยู่มีแต่จูม
จูมบ่ได้ฮอดพู้นน่ะพู้น
เอียง มึงก็ไป
เฮ็ดแนวนี้
โอ้ย มึงไปอยู่บ่อนอื่นนี่นะเอียง
บ่ได้สน ยังบ่ได้เบิด ยังพูดทางหลังเนี่ย
เอาไปเก็บข้างนอกดีกว่า เหยียบเตะ
แม่ทั้งเจ้าก็มีบ่แม่
ก็อย่าไปเฮ็ดจังซั่น
เบิ่งในลามเนาะ กูเห็นอยู่ ทางนี้อ้วนบอกให้เอาหมวกโยนมาอันนี้
มึงเห็นอยู่เห็ดปวกนี่สาคร หึ
กูสิเก็บนั่นแล้ว
พี่น้อง อย่าลืมกดแชร์ กดแชร์ออกไป เอา
เดี๋ยวไว้ไปยื่นขึ้นบวกไม่แน่
บ่ได้จักสิไปนั่งหมวกกูบอก
ปวดขา กูสิออกก็ได้ มันออกก็ออกยากเนี่ย
มึงนี่ก็เนาะ
ผู้อยู่นอกนั้น
โอ้ย กูสิเก็บเห็ดให้พี่น้องเบิ่งนี่ก็ยังบ่ได้เก็บอยู่เนี่ย แป๊บหนึ่ง
เป็นไว้กูปวดขาตายเลย
ประมาณ
โอ้ มันก็นั่งลงลูกว่าเฮ้ย
เป็นล้านดอกพี่น้อง
นั่งแล้วหมดติดกันไว้
มันบ่กว่า
สแล้วเอาไปโทรศัพท์เนี่ย
ล้านดอก คนละก็หลายนะ
เนาะ ผมเขาว่าเห็นหมู่หนึ่งก็ได้เป็นหาบอยู่
เออ มันไปแล้วเจอกับเจ้าของอะไร
นั่นก็เห็น นั่นก็พ่อนี่แหละ
อันนี้กว่าหาบอีก
ลูกสาวก็สิว่าได้ได๋ซะนะ
ยังบ่ทันได้ท้องสีเบิด
โอ้
กระตาหนึ่งก็สงสัยสิเต็มแล้วเนี่ย
กระตาแม่อ้วนแห่งกระตาใหญ่กว่าของเฮา
เต็มแล้วบ่แม่เดี๋ยวนี้
ได้
ใกล้สิเต็มแล้วเพิ่นก็ได้
เที่ยงมื้อแล้ว
ใกล้สิถอดสิ้นยังห่อแล้วแล้วว่ะ เก็บยาวไปพี่น้อง ยาวไป
หมู่เดียวนี่สงสัยสิเก็บเป็นเดือน
อย่าปากนะเอี้ยง
ขับกล้วย ขับกล้วย
เขาเอาหน้าเขาก็เอาหน้า
เขาบ่กล้าหมดพี่น้องจ๋า อันนี้คือดอกจูมกำลังพอดีเก็บพอดีแกง ตอนนี้บ่มีนั่งขัดสมาธิเด้อ ปวดขานั่งยองๆ แล้วปวดขา เฮ็ดหลายโพดโพ
เฮ็ดหลายปีนี้ยอมรับเลย
สิไปต่อหรือพอส่ำนี้นะ
เรื่องยังสิพอ
ไอ้ยา
มันกำลังโด่งกำลังมา เราต้องหาให้มันมอง
เฮ็ดหังกะออกมื้อสองมื้อ
ยังสิไปเก็บอยู่นี่บ่อนหนึ่งนี่
ยังบ่ทันได้ค่อยไปหา
พี่น้องมาฮอดนี่กะจากลาส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เอาสิจากมันแล้วยังบ่ทันเก็บแล้ว
ถ่ายลายมันก็ลงยาก เพื่อมันสิลง
พี่น้องจ๋าเก็บกองไว้กองไว้
อย่ากองเฮ้ย
มันสิบ่ออกเขาว่า
มันสิบ่ออก สิน้องกระต่ายเข้ามาให้มัน
เขาว่ามันสิบ่ออกปีหน้า อุ้ย ดอกใหญ่เลย
มันมีน้ำพี่น้อง เข้าไปบ่ได้
เขาสว่าเขาเมือแล้ว
ให้มันเมือโลด อย่าให้มันอยู่
อย่าเข้าหูบ่
จากลากันเพียงเท่านี้
ก็เดี๋ยวเขาหู
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ยังบักหลายเด้อ เจอกันใหม่ EP ต่อไปจ้ะ